พบกับเจ้าแม่ไอทีเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะใครที่ถามหาตัวไฟนะคะ แล้วก็สามารถหนีบโทรศัพท์ได้ด้วย เป็นไม้เซลฟี่ได้ด้วย เรียกว่าครบจบในหนึ่งเดียวเลยนะคะ ก็เลยหาเจ้าตัวนี้นะคะ มาแกะกล่องให้ดูอีกเช่นเคยนะคะ เป็นอันนี้เลย ตัวกล่องนะคะ
Wow!
สีชมพู สดใสขนาดนี้นะคะ สีชมพูแบบบานเย็นกันเลยทีเดียวนะคะ ก็คือนี่เลยเห็นไหมคะ เขาก็จะมีเป็นขาตั้งนะคะ มีเอ่อเป็นเหมือน เขาเรียกอะไรอะรีโมทบลูทูธนะคะ ไว้เชื่อมกับโทรศัพท์นะคะ ก็ถ่ายรูปได้นะคะ ถ่ายวิดีโอได้ แล้วก็ตัวไม้นี้สามารถยืดได้เยอะมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะยืดให้ดูว่ามันยืดได้ยาวเท่าไหร่ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีที่จับมาให้ในตัวแบบนี้ด้วยนะคะ มีไฟขนาดน่าจะประมาณสักเจ็ดนิ้วนะคะ ก็เก๋ไก๋ไปด้วยมีหูมิกกี้เมาส์มาให้อีกหนึ่งหนึ่งคู่แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวด้านบนตรงนี้นะคะ สามารถใส่เป็นเหมือนอุปกรณ์เสริม เช่นไมค์เอ่ยเขาเรียกอะไรอ่ะพวกไฟอะไรที่เสริมก็ได้อีกนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยดีกว่านะคะ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ นี่ด้านหลังเขาก็จะมีเป็นเหมือนโยคะนะคะ เห็นไหมคะ ถ่ายโยคะได้ด้วยตัวเองก็คือตั้งตัวนี้แล้วก็หันกล้องไฟแบบนี้ก็สะดวกนะคะอ่ะเดี๋ยวดูด้านใน เขาก็จะมีเป็นอ่านี่เลย มีตัวไฟมานะคะหนึ่งอันแบบนี้อ่าแล้วก็ในกล่องก็จะมีนี่นะคะ มีเป็นสายชาร์จนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ที่สำหรับไว้หนีบข้างบน เดี๋ยวต่อให้ดูดีกว่าอ่าสายชาร์จนะคะสำหรับไว้ชาร์จไฟตรงนี้เลย นี่ ชาร์จไฟเข้านะคะ แบบนี้นี่อ่าแค่นี้เองแล้วก็ไปเสียบปลั๊กนะคะ ก็ชาร์จไม่นานค่ะตัวนี้อ่าวิธีใช้งานมาดูกันเลยค่ะ ก็นี่เปิดตรงนี้นะคะออกมาก่อนแบบนี้หมุนออกนะคะ ก็คือคลายเกลียวมันนั่นเอง มันก็จะกางได้ออกมาแบบนี้นะคะ ก็สักประมาณสักสามสิบเซนได้ค่ะ ความยาวพอกางออกแล้วนะคะ แล้วก็ด้านล่างนี้สามารถแกะเป็นที่ตั้งนะคะ แบบนี้เลย นี่ นี่ นี่ค่ะ ก็ยืดได้ ยืดได้ยาวเลยละค่ะ น่าจะสัก เดี๋ยวนะคะ ดูก่อน ประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ เซนนะคะ มันก็จะสะดวกในการตั้งนะคะ แล้วก็ทำคลิปได้ตัวด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็มีรีโมทตรงนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะเป็นเหมือนที่หนีบโทรศัพท์ในตัวเลยนะคะ สำหรับไฟตัวนี้ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมนี่ค่ะ นี่สามารถหนีบโทรศัพท์แบบนี้ค่ะ นี่ อ่า แค่นี้เลย นะคะ ก็หนีบแบบแนวตั้งก็ได้ อ่า หนีบแบบแนวนอนแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ตั้ง ตั้งได้ ก็เป็นไม้เซลฟี่ได้ด้วย ก็คือตรงนี้สามารถจับแบบนี้นะคะ อ่า ประมาณนี้ วิธีเปิดไฟนะคะ ก็นี่เลยค่ะ มันจะมีปุ่มไฟกดค้างนะคะ กดค้าง อ่ะ ไม่ต้องกดค้างนะคะ กดแค่ทีเดียวก็จะติด ตัวนี้ก็จะเป็นไฟสีขาวอยู่นะคะ กดอีกหนึ่งทีก็จะเพิ่มระดับของไฟสีขาวเป็นระดับสอง กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเพิ่มไฟนะคะ เนี่ยจากสีขาวเป็นระดับสามนะคะ ก็คือจะสามารถ อ่ะ แต่ละสีจะสามารถเพิ่มไฟได้สามระดับนะคะ กดอีกทีหนึ่งก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ ระดับหนึ่ง กดอีกทีสีเหลืองระดับสอง แล้วก็กดอีกทีเป็นสีเหลืองระดับสามนะคะ แล้วก็กดอีกทีก็จะเป็นสี warm นะคะ warm อุ่นๆแบบนี้เหลืองหน่อยๆ กดอีกทีก็จะเป็นสี warm ระดับสองนะคะ นี่ค่ะ กดอีกทีก็จะมากลับมาสีขาวนะคะ เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการใส่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตั้งขาตั้งไว้แบบนี้นะคะ นี่ อ่ะให้สูงมาเห็นหน่อยนะคะ ประมาณนี้ อ่ะตรงนี้นะคะ โอเค ก็เขาก็จะมีตัวนี้นะคะ ที่เป็นตัวแบบนี้ เอาไว้เสียบด้านบนแบบนี้นะคะ ก็คือจะมีอุปกรณ์ตรงนี้มาให้ด้วย เสียบเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ อ่า แบบนี้นะคะ เสร็จปุ๊บแล้วเราก็ใส่เข้าไป ก็คือมันจะมีเกลียวมาให้นั่นเองนะคะ ต้องใส่ให้ตรงนะคะ มันก็จะทะลุไปอีกด้านหนึ่งนั่นเอง อ่า ก็จะมีน็อตเล็กๆแบบนี้มาให้ด้วยค่ะ อ่า ประมาณนี้ อ่า ใส่ด้านผิดนะคะ ต้องเป็นด้านนี้ แล้วก็น็อตอยู่ฝั่งนี้นะคะ อ่า ทะลุแล้วแล้วก็ใส่เข้าไปเลย ไขให้แน่นนะคะ ตัวนี้ก็จะสามารถนี่เลยมีฐานของด้านบนตรงนี้นะคะ นี่ สามารถใส่ไมโครโฟนก็ได้นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวจะลองใส่ไมโครโฟนให้ดูนะคะ
Wow! Okay.
นี่ค่ะ เราเอาไมค์นะคะ เสียบเข้าไปแบบนี้ได้เลยนี่ เห็นไหมคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ ไขได้เลย นี่ค่ะ ก็คือเป็นเหมือนอุปกรณ์ช่วยเสริมนะคะ ก็สามารถต่อเอาได้เลยค่ะ ถ้าเป็น ไม่ได้ทำมาเผื่อนะคะ ก็จะทำให้เวลาเชื่อมต่อหรือว่าเวลาต่อแล้วค่ะ มันจะดูแบบว่า เอ่อ ค่อนข้างขัดขัดนิดนึงอะนะคะ ก็อันนี้ก็ไมค์ก็จะนี่เลย เห็นไหมคะ ต่อแบบนี้ได้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็เสียบกับ โทรศัพท์ อ่า เป็นแบบนี้เลย เห็นไหมคะ
Wow!
สะดวกนะคะ แล้วก็ ครบเลยนะคะ เรียกว่าทำไลฟ์นะคะ หรือทำคลิปด้วยอันนี้อันเดียวจบเลยนะคะ นี่ ถือเป็นไม้เซลฟี่ในการทำคลิปนอกสถานที่ก็สะดวกนะคะ ก็คือเป็นถือได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำคลิปได้ด้วยตัวเอง แล้วก็มีเสียงไมค์บูมแบบนี้ด้วยนะคะ น่ารักแบบนี้เลย ก็ถ้าใครสนใจสินค้าแบบนี้นะคะ สามารถเข้าไปชมได้ที่เพจ สามหกห้า อี พี ดี เจ้าแม่ไอทีนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องเจ้าแม่ไอทีด้วยนะคะ